ฉันตามหาร้านยำม่วงพี่เจ้านี่อยู่นานนัดแล้วเธอว่าร้านรัชดาวัลย์กะปิหวานปกติแกขายอยู่ลาดท่าเรียนถึงแกให้ไปพักหนึ่งเธอว่าฉันว่าแกไปในเสียงว่าขายเธอไอ้ตามหาอยู่หันกินตั้งแต่สมัยเรียนเธอรับประกันความร้อยเลยเคยแกร้อยนัดเธอว่าขึ้นชื่อเรื่องกะปิหวานเลยเลวให้เครื่องแน่นมากเธอเล่กุ้งแห้งหัวครกทั่วถอดใจเข้าไปใจเข้าไปป่าจริงจังเพิ่มเข้าไปบวกเข้าไปเธอว่าโคเลโคเลแล้วทุ่งเติบนัดเลยนี่เธอคุ้มมากเลยเอ็มเธอว่าทุ่งนี้ฉันชอบมากเลยถึงนอกจากยำม่วงแล้วแกมีม่วงกะปิหวานกันเธอสุดยอดเลยน่ากินนัดเปรี้ยวกำลังดีกินกับกะปิหวานข้าวกันปลื้อเธอว่าพิกัดอยู่กลางลาดท่าเรียนเลยเธอวันนี้ฉันได้มาทุ่งเติบเลยเธอว่าใครไปลาดท่าเรียนไม่มีที่จอดรถมีที่จอดรถบริการอยู่เธอว่าอยู่ตรงข้ามกับลาดท่าเรียนไปตาเธอ